ครับท่านพระอาจารย์ครับ
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการจ้า
เออ อ่าสาธุเจริญพร
ครับผม พาเอฟ
ครับ
ซี ครับมาตามต่องวดกับมาแสดงความยินดีครับ
อ่าเอา
เพราะว่าซองห้าหมื่นแตกครับ
สูตรคำนวณให้
ครับผม
สูตรคำนวณให้
สูตรที่หัดให้ เอฟ ซี ครับ
อ่า
แตกเป็นที่เรียบร้อยครับผม
ครับ
เข้าอยู่ด้วยเนาะ
สุดซองห้าหมื่นครับที่เฮ็ดแจก เอฟ ซี มือนั่นเนาะพระอาจารย์
อืม
กับผู้โชคผู้หมันก็สิ แสดงความยินดีนำ ผู้บ่โชคบ่หมันก็แสดงความยินดีนำคือเก่าเนาะพระอาจารย์
ก็เท่านั้นแหละ
ครับ
ครับ
เฮาก็
เพราะว่าหวยรัฐบาลเดือนหนึงออกสองครั้ง
ก็ ก็คือเฮาเป็นผู้ให้แม่นบ่ล่ะ
ครับให้แล้วบ่เอา
เฮา อ่าเฮาเป็นผู้ให้
ก็มี
เฮาเป็นผู้ให้เป็นผู้ให้ก็เอาแต่จิตไปเฮ็ด ไปซื้อเอาเฮ็ดเอา
ครับ
ครับ
แต่ว่าคันว่าเลขเลขซ่อง ห้าหมื่นก็เข้าเด้เนาะ
ครับ
อืม จ้านอีกตัวหนึงหั่นบัตรคำนวณบัตรมัน เลขวิ่งก็เข้าว่างั้นแม่นบ่
ครับ
เลขวิ่งให้ศูนย์กับสองก็เข้า
ครับ
อ่า เลขวิ่งศูนย์กับสองกับว่าโอเคอยู่ อ่า
ครับ
อ่า
งวดนี้เฮ็ดแล้วหรือบ่ครับผม
อ่าเฮ็ดแล้วแล้วก็จดไปให้ เอฟ ซี เม่นพวกดอกเขาเนาะ
อืมครับ
ครับ
จดไปให้กันเบิ่งพร้อม
ครับ
ที่ผู้สอนสูตรให้นั่นล่ะอันที่สอนให้นั่นล่ะ สอนสูตรให้กับพากันเอาไปเฮ็ดเบิ่งคันหือคันผู้จับบ่ถือเฮ็ดบ่ถือก็เบิ่งนำคลิปคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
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 เบิ่งนำคลิปนี่เด้อ เนี่ย เห็นบ่ เบิ่งคลิปคือเก่า แต่บัดนี้ ที่ลงไปหันที่ปูว่าปูคำนวณให้แม่นบ่
ครับ
ครับ
ปูคำนวณให้แล้ว ปูก็ยังจับ จับเอาหลักเก่าคือเก่าบัดนี้ก็เลยเฮ็ดให้เป็นในช่องตารางสี่เหลี่ยมเห็นบ่
อืมจ้ะ
ครับ
ให้มันเป็นช่องตารางสี่เหลี่ยมคือเก่า เอฟ ซี นี่เขาก็เอาไปใช้พิจารณาเบิ่งนะ นี่เบิ่งหนึงนี่สองห้าสามหก เก้าศูนย์แม่นบ่มันก็มาเลขศูนย์สามแม่นบ่นี่
ครับ ครับ
อ่ามันก็ติดศูนย์สาม
ครับ
วันนี้ของเขาก็มีสามสี่ สามสี่เจ็ด ศูนย์ หกหนึ่ง
ครับผม
เอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่ง
ประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนี่แม่นบ่ครับพระ
ครับ
แมน
อาจารย์
แมน อ่าแต่ว่าจิบ่ชี้แจงให้ดอกว่ามันจิไปบนหรือไปล่าง
อ๋อ ครับ
เอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่งก็คือเขาเบิ่งเอาตามสถิติเอาไป
ครับ
ครับ
เอาเบิ่งตามสถิติเอา เนี่ยที่ปัว มันออกมาอันบ่เนี่ยที่มันออกน่ะ
ครับ
ศูนย์เจ็ดมันก็ติดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์เจ็ด
ครับ
อ่าสี่หนึ่งเจ็ดก็มาสามตัวนะ
ครับ
เนี่ยสี่ห้าศูนย์ก็มาสามตัว
จ้ะ
ครับ
เอามาผิดงวดนั่นผิดบัดนี้มันก็มาสี่สองข้างล่าง
ครับ
มาบางหันมันก็มาผิดมันดอกสามแปดกับสามสามสองงวดบางนึงก็เล่นมาเข้าตัวนี้
ครับ
มาเข้า
อ่า
ศูนย์สามเนาะ
ปูเคยบอกว่าถ้าหนึ่งปีมันหลุดสองครั้งปูว่าหนึ่งปีมันหลุดสองครั้งมันหลุดไปแล้วสองเทือ
ครับ
ปูว่าปูเคยบอกในคลิปว่าเฮ้ยเห็นว่ามันหลุดไปงวดนี้มันอาจจะเข้าก็ได้มันก็เข้าอีดี
ครับ มันสิเดินยาวหรอกเนาะป่านนี้พระอาจารย์
อ่า อ่ามันปูว่ามันก็น่าจะเดือนเงา
ครับ
นะคือคันเดือนเงานะเขาก็มีตัวสำรองตัวสลับซับเปลี่ยนมาให้อยู่
ครับ
นี่งวดนี้ก็มีสามสี่เจ็ดหก
ศูนย์
เอ้ยศูนย์หกหนึ่งอืมนี่แหละ
หกหนึ่งครับ แล้วมื้อนี้พระอาจารย์สิจับคู่ให้นำบ่ครับหรือจังใดให้ให้
จับ จับคู่น้ำพร้อมเลย
สิประกบคู่ให้พ่อมา
ครับ
อ่าประกบคู่น้ำ
ปู
ปล่อยตั้งแต่ตองวดเลยเนาะครับวันนี้เนาะ
แมน
ครับ
ปล่อยไปเลย
ครับ
คือให้สังเกตเบิ่งเวลาปูจับเลขจับหยังให้ เอฟ ซี พี่น้องจับสังเกตเบิ่งปูที่เคยบอกว่าตลอดว่าอันนี้คือปูบอกว่าปูจับจนด่วนให้
ครับ
แถวข้างบนเนี่ยปูเคยบอกตั้งแต่ลงคลิปทุกคลิปตั้งแต่
ครับ
ครับ
จ้ะ
ปฏิตามปูว่ามันบ่มานํกัน
แม่นครับ ครับข้างบนไม่มาด้วยกัน
แมน
มามาตรงข้างใต้ครับเฉลียง
อ่า อืม
ครับ
นั่นน่ะเนี่ยปูเคยบอกว่าผู้ใดมาทายกับทางแถวข้างบนมันไม่มาด้วยกันปูเคยบอก
ครับ
แมนอยู่ปู
ตลอดตั้งแต่
ครับผม
แม่น
ปูเริ่มถ่ายคลิป
ครับ
แม่นครับ
จ้ะ
อืมคือกันมาสูตรเดียวกันหมดเลยท่านปูลงเลขนี่นี่
ครับ
ครับ
คือให้เฮาวิ่นลงไปปูเคยบอกมันวินเข้าไปมันจะได้อยู่เก้าคู่
ครับผม
นะมันจะได้อยู่เก้าคู่ให้เฮาวิ่นลงไป
ตรงๆแล้วครับเฉลียงแค่นั้นแม่นบ่พระอาจารย์เนาะ
แมนมาดังสี่ก็มาดังสี่มาดังสี่มาดังสี่มาได้
ครับ ครับ
อืมครับ
วันนี้มันออกมาตัวตรง
ครับ
ครับตรงกันเลย
อืม นั่นล่ะ
ศูนย์สาม
คือจิตจับเลขนี่ว่าตัวนั้นตัวนี้บ่มานํกันนี่ชื่อเจ้าคำบดนี่ชั่วจังได๋ก็บ่มา
ครับ
เอาแต่ผู้ที่ไปซื้อนี่คือกันนี่สามเจ็ดสี่นี่บ่มานํกัน
ครับ
เบิ้งบัดนี่สิวงกลมตัวไหนออกตัวนั้นให้ได้บ่
ครับ
ในตารางนะเอาตัวเดียวนี่เดี๋ยวนี่วงกลมมันไปโดดนี่
หกสี่สี่หกนี่บ่ครับ
สี่หก
เอาสี่หกหกสี่โดดเนี่ย
อ๋อครับ
อ่า
อืม
แต่ว่าก็บ่ต้องวงกลมดอกแต่ว่าผู้ที่จับผู้ให้ผู้
ครับ
ครับ
ผู้บ่มักตัวที่ผู้จับให้กะให้พากันไปวิ่นเอา
พิจารณาเอาครับแม่นครับ
อืม เอาตัวนี้ไปเขียนลงสามคู่นี่ไปเขียนลงไว้
อืม
อ่าสามคู่ไปเขียนลงไว้เท่ากับหูอืมเขียนไว้ให้นั่นละ ไปเขียนไว้ให้เพิ่นเอาบนบวกล่างไว้โลด
อ่าครับ ฟังดีๆเด้อครับ เอฟ ซี ครับเบิ่งคลิปครับฟังดีๆครับนี่เป็นชุดซองห้าหมื่นของอสายเขมรเด้อครับเด้อ
อ่า อ่า
ครับ ฟังคลิปฟังให้จบครับ
ออก ตำรับเอ่อต้นตำรับออกอยู่นี่เบิดสูตรคำนวณอยู่ในนี่ บ่ได้ไปจับเอาทั้งไหนมาบางเรื่องอันกะเขาเลขวิ่งปูว่าให้ศูนย์กับสองแต่ผิดโทษที่ปูฟันผิด
ครับ
<laughs> อ่ะ เขียนไว้แล้วตัวนี้นี่งวดที่มันออกกันมา
ครับแม่น ครับ
ฮะ ปูว่าเลขวิ่งไม่เคยหลุด
ครับ
มาได้หลักสิบหลักหน่วยบนล่าง
ครับ
บนหนึ่งมาอย่าง ศูนย์สาม
ครับ
ปูให้ศูนย์กับสอง
ครับ
ปูฟันไปสองมันออกศูนย์สาม
ครับ
จ้ะ
อ่า
ก็ถือว่ามากครับ
อ่าก็ถือว่ามาก
ครับ
อืมแต่ว่างวดนี้นี่แหละปูเขียนไว้แล้วเนี่ยทางบ้านได้บอก
ครับ ครับ
ท่านบอกไปแล้วมันสีเงาอย่าเฝ้าบอกกันเอาจำนั่นละ
ครับ ครับ
อืมให้ผู้เพิ่นคำนวณแม่นๆออกไปนำคือกันหลายสำนัก
ครับ
ครูบาอาจารย์พุ่น เหนือก็เฮาก็มีหรือซ้ำกันก็มี
ครับ
อ่าก็บ่ได้ว่าผู้ใดดอกแนวเหมือนปลายปากกาทุกปลายมันก็ต้องคือกัน นะ ปลายปากกา ถ้าชี้ให้นำต้น ถ้าชี้ให้สองตัวเลย แมน
บ่บ่
อยู่ในตาราง สีแดง
อืม ถ้าชี้ให้ นี่แหละอยู่ในตารางเฮา
ครับ
คันว่าคันว่าปูสายเขมรเฮ็ดสูตรหนังสูตรตั้งใดค่อยมา ได้หลายตัวหลายเอื้อแต่
ครับตัวนี้
หืม
บ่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 ต้องตัวนั้น
อืมเอาไว้ตั้งตามนั้นซะก่อน
ครับ
เฮาอย่าเฝ้าไปหลายตัวเฮาอย่าเฝ้าไปวงกลมหลายตัว
ครับ
อ่า
ถ้าบ่มักบ่ชอบที่
อ่า
พระอาจารย์จับให้ก็สามารถวิ่นเอาได้เนาะครับเนาะ
พี่เหนียวได้เอาไม้เพิ่นเบิ่งนั่นล่ะเขียนแล้วไม้เพิ่นเบิ่งเลิศ นะพี่เหนียว
ครับครับ นี่เด้อครับ
สถิติเฮาบ่ได้ตัวไผสถิติ
เอา มาคุมเขียนซองห้าหมื่นใส่เด้
อ่า
เพิ่นสิลืม
อ่า
เอส ซีซี
ซองห้าหมื่น
สิ
อืม
เขียนทางใต้นั่นละ
นี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นตัวหนังสือบ่เนี่ยเห็นตัวหนังสือบ่
ครับ
เห็นอยู่จ้ะ
ในกล่องตัวใหญ่ตัวน้อย
ครับ
ใหญ่หรือน้อย
ตัวน้อยจ้ะ
บ่เฮาเฮาเฮาซูมกล้องเขาให้มันเห็นยังไงเห็นบ่เฮา
เห็นอยู่ครับ
นี่ล่ะสถิติที่เฮามันเดินมา อืมเดินได้ใช่ไหมเฮาใช่นั้น
ครับ
อืม ที่ออกศูนย์เจ็ดเห็นบ่เนี่ย ศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้าก็เข้าบนล่าง อืมศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าก็เข้า อ่า แล้วก็หกเจ็ด กับศูนย์สามนี่ ก็มา เลขนี่อยู่ในนี่ตามสูตรนี่เฮ็ดตามสูตรทุกตัวเพราะมันหลุดสองเทื่อแล้ว
ครับ
อืมมันหลุดสองเทื่อแต่ว่าก็ถือว่ามันเข้ามาแล้วนี่เริ่มเข้ามาอีก
ครับผม
อืมคือมันเขาเข้ามาเขาก็เข้ามาเง่าละนี่หนึ่งเก้ากามาเก้าหนึ่ง
ครับ
แปดห้า
ครับ
ห้าศูนย์เก้ากามาสี่สองกามาศูนย์เก้าก็เข้าศูนย์หกก็เข้าอ่าอันนี้เก้าหกศูนย์สองบนล่างศูนย์เจ็ดที่ฟันให้ศูนย์เจ็ดก็ศูนย์เจ็ดแม่นว่า
ครับ
อ่าศูนย์สองมันก็ให้เก้าหกมันก็ให้ตรงศูนย์เจ็ดก็ให้หนึ่งเจ็ดก็ให้แม่นว่า
ครับ
สี่ศูนย์ห้านี่ก็ให้มันมาหลุดอ่ามาหลุดกับสามแปดกับสี่สองก็ติดสี่สองหืมว่าเรื่องกันกับสามสามแปดไปสามสามสองกับแปดสามหลุดมันก็มาเข้าศูนย์สามวันนี้ก็อยู่ในนั้นวันนี้เอาไปใช้พิจารณาเบิ่งไผมีเลขเด่นตัวใดก็ไปจับใส่
เอาครับเตรียมแคปหน้าจอเลยครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอว่าเป็นครับ
อ่าแคปหน้าจอ เออเอาแคปไว้
เอาครับ
อย่าโซ่โดนแนวโมนี่โมเป็นแต่แนวโซ่โดนบ่ต้องโซ่โดน
ครับ ครับ
ครับ
แคปหน้าจอไว้เด้อครับ
อืม
แนวทางครับมีสามคู่แขนแขนครับชุดซองห้าหมื่นเด้อครับ
อืม อืม
ถือว่าหายตองหวดไปเลยครับ หลังจากแตกครับ
อืม
ประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาใหม่ๆหมาดๆนะครับพระอาจารย์วงกลมให้ที่สี่หกเด้อครับ
อ่า
แนวทางมีสามคู่ครับ แล้วก็หาสามหาเจ็ดนั่นบ่ได้ตัดทิ้งเด้อครับ
อืมบ่ได้ตัดทีม
แค่เน้นหาแนวทางนั่นก็คือสี่หกครับ
อ่า หรือผู้บ่มักกะศูนย์สามไปก็ได้
ครับ
คือปูก็เคยเฮ็ดแต่อยู่นี่
อ่า ครับ
นี่เห็นบ่นี่ศูนย์สามก็ตรงๆ
ครับ
ครับ
ส่วนมากปูที่จับแต่ใส่มันตัวตรงๆนะไปรวดนั่นนะ
มีแตาออกเฉลียงเนาะครับ
ครับ
กับครูทั้งบนกับล่างครับผม
อ่า แม่น เทิงๆนี่บ่มานำกันนี่
ครับข้างล่างกับมาน้ำกัน
เทิงๆนี่ก็บ่มานำกันนี่ปูที่จับให้ไปซั่น
ย้ำว่าเป็นซ่องหาหมื่นเด้อครับประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้าครับ
อ่าเป็น เออ เป็นช่องหามือเนาะเอา
แคปหน้าจอไว้ครับพิจารณา
ครับ
ตามนั้นเด้อ
ครับสุดท้ายนี้
อ่าเอฟซีเม่นพอออกไม่ออกเฮาก็เอาไปใส่ดุลพินิจพิจารณา
ครับก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณท่านพระอาจารย์ครับ
ญาณเบิงเลขวิ่งเลขหยังก็ถือว่ากะเข้าผู้ก็เคยคำนวณสถิติเลขวิ่งหั่นผู้ก็คำนวณให้เบิ่งหลายแล้ว
ครับ
อืมจังค่อยมาจับมาเอ่ยเอาใต้คลิปนี้ก็ให้พากันร่ำด้วยร่ำด้วยต่อไปอืมขอให้อย่าให้ทุกข์อย่าให้จนให้พางมีสีสุขปรารถนาอันใดก็สมความปรารถนาให้เจริญรุ่งเรื่องกิจการงานอันใดก็ประสบความสำเร็จทุกประการนะสาธุเจริญพรเด้อ
สาธุคร
สาธุครัับ
บ